สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาพบกันแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ส่งท้ายกันเนาะฮั่งเส็งเมื่อเช้าเสียดายครับมาตัวรอง ต้องขออภัยครับ ต้องขออภัยจริงๆหนึ่งหกตัวเดียวกัน ผมเดินเอาหกเดินมาหนึ่งก็เห็นเมื่อคืนหกมันเดินอยู่ หกยังไม่มาเลยเช้านี้สำหรับหุ้น โอเคครับลุ้นกันต่อเผื่อหกมาบ่ายกันเนาะ ฟังเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ใครคิดว่าพูดจาไม่น่าฟังไม่ต้องเข้ามาเนาะ ผมก็พูดอย่างนี้นะ พูดตั้งแต่ พูดตั้งแต่เท่าไหร่นะ น่าจะ พูดตั้งแต่จน จนถึงตอนนี้เนี่ย <laughs> พูดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ย ฮั่งเส็งภาคบ่าย เอาเมื่อวานฮั่งเส็งภาคบ่าย เอาเอายืนก่อนไออธิบายคร่าวๆครับฮั่งเส็งเมื่อวานเช้าปิดสิบแต้ม บ่ายปิดพี่น้องบนล่างนะครับ บ่ายพี่น้องบนล่าง วันนี้แนวทางเดิมเหมือนกันเลยฮั่งเส็งเช้าปิดสิบแต้มสามเจ็ดเจ็ดสามผมมองอยู่สองตัวแปรแรกเอ้ยผมมองอยู่สองตัวแปรตัวแปรแรกคืออาจจะปิดสิบแต้มเหมือนเดิมถ้าปิดสิบแต้มเหมือนเดิมไม่น่าหนีหนึ่งเก้ากับสองแปดครับหนึ่งเก้ากับสองแปดผมว่าไม่หนีไม่หนีแนวนี้ถ้ากรณีปิดสิบแต้มนะแต่ส่วนตัวผมผมชอบพี่น้องครับ วันนี้เด่นแปดครับ ในสุดแปดเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นท้ายแปดท้ายหกโดยประมาณครับเนาะ ผมว่าน่าจะแนวนี้น่าจะแนวนี้นะครับ ศูนย์แปด สองแปด สี่แปด เจ็ดแปด แล้วก็เก้าแปดครับผม ร้อยมัดหกครับผมก็เอาตัวรองไปใส่ครับ ใครถามว่าร้อยหกคืออะไร ก็เล่นสามตัวเล่นหก แปดศูนย์หก แปดสองหก แปดสี่หก แปดเจ็ดหก แปดเก้าหกประมาณนี้นะครับเฮ้ยหกเก้าแปดเออประมาณนี้นะก็คือลากอะลักษณะคือลากแปดหกแต่เอาแค่หกห้าหางที่ผมวางครับแต่ผมมีจับคู่นะครับ เจ็ดแปด บวกเจ็ดเอ้ยลบเจ็ดหกมันอยู่ที่ลบนะเจ็ดหก ถ้าหุ้นขึ้นบวกห้ามจับคู่นี้นะครับ ไม่มีไม่มีโผล่มา ห้าหกครับโอเค ชอบอยู่สองคู่นี้ครับท่านก็เพิ่มมาท่านเพิ่มมาสองหางคือเจ็ดหกกับห้าหกครับซึ่งเป็นตัวรอง ที่ผมวางที่ผมวางครับผมว่าน่าจะแนวนี้นะครับแต่ถ้าอีกอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ความน่าจะเป็นแรกคือถ้ามาสิบแต้มก็น่าจะเป็นหนึ่งเก้ากับสองแปดนะครับ แต่ผมชอบตัวนี้ ผมยังดูผมยังเล็งต่อไปเมื่อวันศุกร์ อิงไปเมื่อวันศุกร์ใช่เมื่อวันศุกร์มันก็พี่น้องอะเมื่อวันศุกร์ปินมันปิดแปดเก้าอะ ผมว่าน่าพี่น้องน่าจะเดินต่อบ่ายนี้ครับขอขอบพระคุณใน ใน การทนฟังผมโม้แล้วกัน <laughs> สวัสดีครับ